คิดดีๆเลยนะ
มันก็ร้อนแรงทั้งคู่นะ
โอ
ร้อนแรงทั้งสองฝั่งเห้มือนกันนะ
ค่ะ
อ่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าอันนี้เงินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณผู้ชมค่ะเงินเยียวยาที่คุณแม่ของคุณแตงโมได้ไป ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณแม่ยิ้มเลยแล้วคุณแม่บอกว่าแม่พอใจนะพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่ได้ไปเท่าไหร่ตามช่วงหน้ากันค่ะ
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยคุณแม่ ไม่ได้เจอตั้งนานเลยคุณ
การขับรถผ่านทางข้ามโดยไม่ระมัดระวังอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัย กรุงเทพมหานคร ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนทางข้ามให้เป็นศูนย์กับแนวทาง ทุกคนปลอดภัยเมื่อใช้ทางข้าม เพียงไม่ใช้ความเร็วเกินกำหนด หยุดรถบริเวณทางข้าม หรือเมื่อเห็นสัญญาณไฟคนข้าม ไม่เร่งเครื่องยนต์เสียงดัง และไม่หยุดรถทับทางข้าม เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามได้ แค่ตั้งสติงดประมาทและปฏิบัติตามกฎ ทางข้ามปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่ผู้ขับขี่ ร่วมสร้างพฤติกรรมบนท้องถนนที่ดีไปกับกรุงเทพมหานคร ลดความเสี่ยงและความสูญเสียบริเวณทางข้าม
จะทำต้มยำกุ้งให้โอชา ไม่ใช่เรื่องยาก
ยาก
แล้วอะไรไม่ยาก
นี่ไงกรอบกรอบมันฝรั่งแท้ๆรสต้มยำกุ้ง
อร่อยรสต้มยำกุ้งจริงๆ
มีรสสาหร่ายซีวีดด้วยนะกรอบกรอบอร่อยทุกรส
ย้อมสีผมอย่างไรทำไมสวยจัง นี่เลย Caring Bamboo กลิ่นไม่ฉุน ไม่แสบ เย็นสบายหนังศีรษะผสานสารช่วยบำรุง Bamboo Extract สีผมสวยดูดี เฉดสีไหนก็ปัง Caring ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมมากว่า สี่สิบห้า ปี
ดาวนี่ สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับย้วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ช่วยป้องกันรอยยับ รู้สึกผ้าอยู่ทรง ดูเรียบ ใส่ได้เลย ดาวนี่ สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อามูเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
ถือว่าสิ้นสุดอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมสำหรับคดีแพ่งนะฮะคือจะมีสองส่วนใช่ไหมครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมคือส่วนของอาญาแล้วก็ส่วนของคดีแพ่งในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่คุณแม่พนิดา
ใช่ครับ
ค่ะ
ตกลงค่าเสียหายนะครับในฐานะที่เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตได้มูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยทั้งเงินสดที่จ่ายเมื่อวานนี้บิลแคชเชียร์เช็คต่อหน้าศาลแล้วก็จะมีเงินที่ต้องจ่ายรายเดือนตลอดยี่สิบปีหลังจาก